ไข่คนนะ อืม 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 ผักคะน้าลวกอร่อยนะทุกคน อืม หอมกินไปเลย ช่วงนี้สุขภาพนะทุกคนนะต้องมาก่อนละ
แกงซ่า แกงไก่แกงแขก แกงหมูติดใจมารู้ไปกินได้ก็กิน
ก็ยังคงเป็นเมนูง่ายๆเหมือนเดิมนะทุกคนนะก็คือลดไขมันลดความดันลดความอ้วนเองทุกคนนะก็เป็นเมนูบ้านๆเหมือนเดิมนะครับผมนะน้ำพริกปลาแล้วก็ผักลวกนะเหมือนเดิมชิมดูก่อน อืม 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 มันก็จะเป็นไข่คนนะครับผมทุกคน <laughs> ไข่คนมีผักบุ้งลวก คะน้าลวกคะน้าก็ซื้อมาไว้หลายวันไม่กินก็ไม่ได้แล้วทุกคนนะทุกคนกินข้าวกันครับผมมื้อเช้าวันนี้นะน้ำพริก เมนู อืมเพื่อสุขภาพนะ ช่วงนี้ก็จะเป็น เมนูเพื่อสุขภาพเลยทุกคน อืม ไข่คนนะ อืม ปลาก็ นั้นอุ่นๆไว้ ของเดิมด้วยของใหม่ด้วยของเก่าด้วยปนๆกันทุกคน อืม ผมจะลืมกระเทียม ไม่เป็นไรเรามีหอมอยู่ ง่ายๆทุกคนบ้านๆ สองสามวันที่ผ่านมา หลังจากผมมาทำ คลิปแบบนี้ มันถ่ายท้องดีทุกคน ถ่ายท้องง่าย แล้วก็ไม่ค่อยอืดท้อง ไม่ค่อยมีกรดเนาะ ผักคะน้าลวกอร่อยนะทุกคน คะน้าลวกอร่อย แมลงวัน อืม วันนี้ ไม่ค่อยได้ทำอะไรเพิ่งกลับมาทุกคน ไปบ้านอีกหลัง แต่เช้า ถ้าเรากินแบบนี้ทุกคน เราจะรู้สึกตัวได้เลยว่า ร่างกายเรารู้สึกว่ามันจะกระปรี้กระเป๋าขึ้นเนาะ ช่วงนี้ผมกำลังปรับสมดุลสมดุลร่างกาย คือ เช้ามายังไม่แปรงฟันก็กินน้ำก่อนแก้ว แล้วก็ ล้างหน้าแปรงฟัน หอมกินไปเลย หอมใหญ่ หวาน แกงส้มเหลืออยู่หน่อย ของเก่า อืม อืมแมงวัน ช่วงนี้สุขภาพนะทุกคนนะต้องมาก่อนละ กิน สนุกไม่ได้ นะฮะ แรกๆยี่สิบ สามสิบ กินได้ บทมันจะมามันมาแบบไม่ไม่แจ้งล่วงหน้าเลยนะ โรคภัยไข้เจ็บ โดนมากับตัว ไข่เนี่ยผมไม่ใช้น้ำมันเนอะ ปรุงง่ายๆก็ หั่นหอมใส่ หอมใหญ่เนาะแล้วก็ ลงซอส หน่อยผงชูรสหน่อยเอ้ยไม่ใช่ผงชูรสไม่ได้ใส่ เออ ผงปรุงรสแล้วก็ซอส ฝาเขียว แค่นั้น ก็กินก็อร่อยแล้วทุกคน ถามว่าเรากินไหมแบบเป็นมันเป็นอะไรมันก็กินบ้างแต่ว่าไม่ตอนนี้ไม่กินในช่วงนี้ไม่กินเลย แล้วเดินทางไปงานโรงงานเลี้ยงอะไรเงี้ย ออกต่างจังหวัดอะไรเนี่ยกิน เพราะว่าเมื่อถึงตอนนั้นเราเลือกไม่ได้แต่ว่าช่วงถ้าเรามีเวลาอยู่บ้านเยอะๆเนี่ย ทำกินดีกว่า ปลอดภัยด้วย หอมใหญ่นะทุกคนห้ามขาดเลยนะ ลองดูได้เลยทุกคนกินสัก สามวันเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าตัวเบา ทำไมผมถึงกินแบบนี้ เพราะว่าแต่ละวันเนี่ยเราก็เจอแป้งทุกคนกินข้าวก็คือแป้งนะ ย่อยก็กลายเป็นแป้งเป็นน้ำตาลไป มันก็เลยเออในเมื่อมันมี ส่วนตรงนั้นงั้นเราก็เติมผักเข้าไปหน่อย นะถ้ามีแป้งด้วยแล้วกินพวกทอดพวกผัดด้วย ไม่ work แน่ ทุกวันร่างกายเราก็ แป้งที่ต้องเจอนะแต่ละวันเนาะแป้ง โซเดียม ไขมัน เจอแน่นอน ทีนี้เราจะแก้ยังไงเดี๋ยวเรากลับถึงบ้านช่วงเย็นๆเราก็เป็นไปได้กินผัก ถ้ากลางวันเราเลี่ยงไม่ได้กลางคืนเราก็อย่าไปซ้ำเติมทุกคนเราก็กิน กลางคืนเราก็กินแบบ ธรรมดาธรรมดาไปเนาะจริงๆการกินมันไม่จำเป็นถ้าเราไม่ได้กินอวดใครเรากินเพื่อสุขภาพกินเพื่อ เพื่อตัวเอง มันไม่จำเป็นต้องอวด มันไม่จำเป็นต้องอาย ที่จะทำคลิปถ่ายคลิป อืม อืม หอม อืม อืมอร่อยขอบหัวข้าวอีกหน่อยโอเคมาแล้วทุกคน นะ มาพร้อมกับตัวป่วน ชอบกินกีบมันดิ อืมอืม no มาทุกคน ต่อกันเลย อืม อืม อร่อย กินเพื่อสุขภาพนะทุกคน ยิ่งต่างจังหวัดนี่ ยิ่งดีเนาะ หากินง่ายผักหญ้า แต่ว่าอย่าไปเน้นผักอ้วนนะ ใส่ยามาไม่ค่อยเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็จะคลีนคลีนตลอดเลยทุกคน ขอเลิกเรื่องเนื้อหมูเนื้อไก่ก่อน พวกผักผัก เลิกก่อน อืม ไม่อะไรมากมายหรอกคนเราอ่ะกินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว แต่ส้มไม่ได้กินเลย ช่วงนี้บริโภคไข่เยอะหน่อย ผักหญ้าน้ำพริก ช่วงนี้ กินตามดูทุกคนนะ ทุกคนรักสุขภาพกันทั้งนั้นแหละ ไม่อยากให้ร่างกายเป็นอะไรหรอก แต่ว่าเราทำกันหรือยังเท่านั้นแหละ เริ่มทำซะเลยดีกว่าเชื่อผมนะ
แกงซ่า แกงไก่แกงแคท แกงหมูติดใจมาทั้งหมดไปกินได้ก็กิน